สวัสดีครับผมกาย เก้าเก้า การเกษตรครับ ถ้าพูดถึง เก้าเก้า นะครับผมก็ขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับผมนะเครื่องมือช่างนะครับนะมีทั้งเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องพ่นยานะครับแต่ว่าหลักๆคือจะเน้นไปด้านของปั๊มน้ำปั๊มเกษตรครับผม ตัดหญ้าก็จะมี สามสองแปด นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง อาร์ บี ซี นะครับที่จำหน่ายอยู่ณตอนนี้นะครับผมนะส่วนเรื่องของถ้าเป็นปั๊มน้ำก็จะเป็นปั๊มแรงดันปั๊มหอยโข่งนะครับหรือว่าปั๊มชักนะครับผมนะ แล้วก็จะมีพวกอะไหล่ด้วยครับผมนะปะปนกันไปนะครับ ครับผมใครที่มาร้านเรานะครับผมนะข้อดีก็คือคุยง่ายนะครับผมนะให้คำปรึกษาฟรีครับผม ก็ลูกค้าแจ้งเนื้องานที่ต้องการใช้ได้เลยนะครับเราจะเอาข้อมูลไปวิเคราะห์กับทีมช่างอีกทีหนึ่งครับ ราคาไม่แรงครับราคาต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่จับต้องง่ายนะครับผมนะเกษตรไทยได้ใช้ของดีแน่นอนครับ ครับผมทางร้านนะครับผมนะช่องทางการติดต่อของเราก็จะมี Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผม เก้าเก้า การเกษตรครับ เราเน้นในเรื่องของบริการหลังการขายเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมนะเพราะว่าลูกค้าพอได้ของไปเมื่อมีปัญหากลับมาต้องได้รับคำปรึกษาที่ดีจากเราครับ ใครที่อยากรู้จักเราเพิ่มเติมนะผมนะหรืออยากได้สินค้าการเกษตรที่ดีนะครับ สามารถค้นหาได้ที่ YouTube เก้าเก้า การเกษตรนะครับ TikTok เก้าเก้า การเกษตรแล้วก็ Facebook เก้าเก้า การเกษตรครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า ครับผม